ศีล อานิสงส์ของการรักษาศีล อานิสงส์คือผลดีที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ผู้ที่รักษาศีลย่อมมีอานิสงส์มากมาย หรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นความสุขใจในการดำรงชีวิตในโลกปัจจุบัน ยิ่งกว่านี้ก็ย่อมจะเป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพาน หรือแม้ยังไม่ได้นิพพานสมบัติ การรักษาศีล ย่อมมีผลให้เกิดอำนาจ สกัดกั้นปิดประตูอบายภูมิในขณะเดียวกัน ประตูสวรรค์ก็พร้อมที่จะเปิดรับ เมื่อผู้รักษาศีลอำลาโลกแล้ว อานิสงส์ของการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในศีลข้อที่1จะมีอานิสงส์โดยการย่อๆ7ประการคือ 1. มีร่างกายสมส่วนไม่พิการ 2. เป็นคนแกล้วกล้ากระเปรียวว่องไวมีกำลังมาก 3. ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสไม่เศร้าหมอง 4. เป็นคนอ่อนโยนมีวาจาไพเราะเป็นเสน่ห์แก่คนทั้งหลาย 5. ศัตรูทำร้ายไม่ได้ไม่ถูกฆ่าตาย 6. มีโรคภัยเบียดเบียนน้อย 7. ย่อมเป็นผู้มีอายุขัยยืนยาว ศีลข้อที่1เว้นจากการฆ่าสัตว์ จะคู่กับธรรมข้อที่1คือเมตตากรุณาเป็นที่ตั้งเสมอ